วันนี้มาพบกับครัววิรวยนะครับ วันนี้มีต้มแซ่บซี่โครงหมู อันนี้ก็คือส่วนผสมวัตถุดิบต่างๆนะครับ ไปดูวิธีทำกันครับ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็เอาซี่โครงหมูของเรานะไปต้มไว้สักห้าสิบนาทีนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็มาตั้งน้ำเดือดเลยนะครับ เอาพอพอเกือบเกือบเดือดอะ แล้วเราก็ใส่ซี่โครงหมูของเราลงไป เพื่ออะไรเพื่อให้มันเปื่อยเร็วนะครับ ที่เราเอาไปต้มก่อนนะครับ ใส่ข่าตะไคร้หัวหอมของเราลงไปเลยนะครับ หอมมากๆเลย จากนั้นเราก็ปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำปลา แล้วก็ตัดรสกลมกล่อมด้วยน้ำตาลทรายนะครับ จากนั้นเราก็ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไป มะเขือเทศใส่ลงไปเลยนะครับ ก็เพิ่มความเปรี้ยวนะครับ มะเขือเทศ จะอมเปรี้ยว จากนั้นเราก็หลีไฟเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวเอง แล้วเราก็บีบมะนาวลงไปนะครับ เปรี้ยวตามชอบเลยนะ นะครับผม ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากๆหน่อยนะครับ ถ้าใส่ตอนเปิดไฟอะมะนาวมันจะขมนะครับ จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยนะครับ น่ารับประทานครับ รับรองซี่โครงเราเปื่อยดีแน่นอนครับ ตามด้วยพริกนี้เราเอาไปคั่วก่อนนะครับ มันจะหอมมากเลยนะครับ พริกแห้งคั่ว แล้วเราก็มาตำใส่นะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็พริกทอด ตามด้วยพริกขี้หนูบอกเลยเผ็ด สุดๆ แซ่บสุดๆ เปรี้ยวจี๊ดโล่งคอถึงใจเลยนะครับ ยังไงก็ลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ มีเมนูอื่นก็บอกคอมเมนต์มาได้นะครับ ไปแล้วครับ